สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ของ พี เอส ไอ นะครับ เป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ แล้วก็ มีความสามารถพิเศษอื่นด้วยนะครับ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เล่น YouTube ได้นะครับ เดี๋ยว วันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็จะมีกล่องรับสัญญาณนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ มีรีโมท มีคู่มือ แล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ รับสัญญาณดาวเทียมได้ทั้งสองระบบนะครับ ได้ทั้ง C band ทั้ง เค ยู band เสียบจานอะไรมันก็จะโหลดช่องรายการเป็นอันนั้นนะครับ ก็อันนี้ผมต่อไว้ที่ C band นะครับ ก็ กดรีโมท เลือกดูช่องรายการได้เลย นะครับ ก็เหมือนกล่องรับสัญญาณดาวเทียมทั่วไป ครับ
คุณมาทันโลกไหมหรือว่าทันโลกเลย เมื่อไหร่ก็ตาม
แล้วก็มันจะมีความสามารถ พิเศษนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เล่น YouTube แต่ว่าเราต้องโหลดแอปที่มือถือก่อนนะครับ โหลดแอป พี เอส ไอ เอส สาม
ทำแบบเดิมเล่นแบบเดิมเตะแบบเดิม สไตล์แบบเดิม ไปรอด คุณดูสไตล์พูดพูดฟุตบอลไปเมื่อกี้นะ ดูสไตล์การเล่นของญี่ปุ่น มันแทบไม่ต้องจับฟุตบอลเลยอ่ะทำเหมือนยุโรปเลยพอถึงปั๊บส่งเลยใช่ไหม
ครับ อันนี้มันก็จะให้เข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ หรือจะไม่แสดงตัวตนก็ได้นะครับ อันนี้เลือกเป็นไม่แสดงตัวตนแล้วกัน กดอนุญาต มือถือก็จะทำการสแกนหาบลูทูธของตัว พี เอส ไอ เอส สาม นะครับ แล้วก็กดทำการเชื่อมต่อ ครับ สังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ คือเชื่อมต่อบลูทูธกับตัว เอส สาม แล้วนะครับ และทีนี้เราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้มันด้วยนะครับ มาที่ตั้งค่าระบบ มาที่เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เลือก Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ ทำการเชื่อมต่อ ป้อนรหัส Wi-Fi
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดงาน มหกรรมวัดไทยคลองหลวงสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
กดโอเค
สัมผัสกับสายทองแห่งความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน เชิญแสดงบรรยากาศของพระราชทานแห่งสายน้ำ
ตอนนี้ เชื่อมต่อแล้วนะครับ นี้ก็ ย้อนกลับ
อิ่มอร่อยกับอาหารไทยโบราณทั้งสี่ภาค
กด
เลือกซื้อสินค้าคุณภาพ
นะครับ สามารถกดดู YouTube ได้เลยนะครับ ตรงนี้
ร้านค้าใน บรมวงศานุวงศ์
มันก็จะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ เป็น พี เอส ไอ เป็นสารคดี เป็นหนัง เป็นการ์ตูนนะครับ เป็นเพลงอยาก
ณ พระกนม
ดูอะไรเราก็
คายคลองหลวง
กดเลือกหมวดหมู่นั้นได้เลยนะครับ อย่างการ์ตูนนี่ก็จะมีขึ้นมา
คม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นะครับ
ถึง สิบเก้าธันวาคม
หรือ ถ้าอยากจะพิมพ์ค้นหาก็มาตรงนี้นะครับ
นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับวันศุกร์และวันเสาร์จะปิดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ณ พระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือกาบ โดยจะไม่เสียค่าบัตรผ่านประตู
นะครับ จะมีขึ้นมา หรือถ้าคนไม่สะดวกพิมพ์นะครับ ขี้เกียจพิมพ์ก็มีวิธีอื่น ครับ กดตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วก็พูด เพลงคาราโอเกะ
เข้ากับนกเต่าความดี
นะครับ มันก็จะมีขึ้นมานะครับ เยอะแยะเลย อ่า เดี๋ยวลองให้ดูสักเพลงนะครับ
คุณกำลังใจนะครับคุณ
ตอนนี้ตัวเครื่องของผมต่อสัญญาณเสียงนะครับ ไปเข้าที่มิกเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีต่อออกลำโพงนะครับ ถ้ามีไมโครโฟนก็เสียบร้องได้เลยนะครับ ตอนนี้ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นกันบ้างนะครับ กดย้อนกลับ สามารถดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องติดจานก็ดูได้นะครับ ดูทีวีได้ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ หรือถ้าเราต่อจานไว้นะครับ เราก็กดดู จานดาวเทียมได้เลย อยากจะดูช่องอะไรก็เลือกได้เลย ครับ เรียบร้อยครับผม ก็ วันนี้ก็ ขอจบการรีวิว ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าสนใจสินค้ายังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ